จากวันวานที่ผ่านมา จดและจำในพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตา ให้เราได้มีบ้านนี้ร่วมกันให้เราดูแลซึ่งกันและกัน รวมใจเป็นน้ำเป็นหนึ่งเดียวกัน อยู่ที่ไหนไม่อุ่นใจ เท่าอยู่ในพระองค์ ผู้ทรงนำพาพวกเรา หากมีใครที่สิ้นหวังและหากมีใครที่หลงทางให้เขามาพักในบ้านพระองค์ แม้เวลา ได้ล่วงเลยมา ความรักพระองค์ที่มีให้เรามันคงไม่เคยเปลี่ยนแปลงจากนี้สัญญาว่าจะรับใช้ จะให้พระองค์ทั้งกายและใจ สุดตัวสุดใจกำลังที่มี บ้านนี้พระองค์ประทานให้ไว้ เราจะรักษาดังดวงใจ ให้สมกับที่พระองค์รักเรา ทุกคน เมื่อได้รู้น้ำพระทัยจะจดจำในพระคำ จะเดินในทางพระองค์ หากหนึ่ง
สวัสดีค่ะ วันนี้เปิดเพลงมาก็สอดคล้องกับหัวข้อที่อยากจะมา แบ่งปันกับพี่น้องนะคะ พี่น้องชาว JAISAMARN PHETKASEM11 และก็พี่น้องคริสเตียนทั้งหลาย ในหัวข้อวันนี้ที่ชื่อว่าบ้านหลังนี้ นะคะในฐานะที่เป็นเจียบานก็อยากจะพูดกับสมาชิกของ JAISAMARN PHETKASEM11 แล้วก็พี่น้องที่เป็นสมาชิกที่อื่นด้วยนะคะว่าความจริงแล้วนะคะคริสตจักรที่เราอยู่ เป็นคริสตจักรท้องถิ่นเนี่ยนะเป็นเหมือนบ้าน แล้วก็อยู่ในแผนการของพระเจ้า ที่ พระคัมภีร์อาจจะใช้คำว่าครอบครัวของพระเจ้านะคะเพราะฉะนั้นคริสตจักรท้องถิ่นหรือคริสตจักร ที่อยู่ตามที่ต่างๆนะคะและอาจจะได้ยินคำว่าคริสตจักรตามบ้านด้วยความจริงแล้วนะคะเริ่มต้นของคริสตจักรก็คือเกิดที่บ้าน นะคะเกิดที่ รวมตัวกันที่ไม่ใช่เป็นตัวอาคารนะคะเป็นที่อยู่อาศัย แล้วก็มาอยู่กันเหมือนครอบครัวถ้าเราดูในกิจการ บทต้นๆเลยนะคะที่บันทึกถึงว่าทุกๆวันมีคนมาเข้าร่วมเป็นสาวกของพระเยซูคริสต์เจ้านะแล้วก็หักขนมปัง อธิษฐานตามบ้านกัน นั่นก็คือได้ร่วมสามัคคีธรรมกัน การกินข้าวด้วยกันนะคะกินขนมปังคนในพื้นที่ตะวันออกกลางยุคนั้นเขากินขนมปังนะบ้านเราก็กินข้าวกันนะคะ เป็น เรื่องของความสัมพันธ์มิตรภาพ ถ้า ไม่ไม่เกิดความไว้วางใจกันหรือไม่มีความสัมพันธ์กันนะคะเขาจะไม่นั่งร่วมโต๊ะรับประทานอาหารกัน นะคะ นั้น พอพัฒนามาถึงในยุคของเรานะคะคริสตจักรก็ยังคงเป็นบ้านของพระเจ้าแม้ว่าเราจะเห็นว่ามีตัวอาคาร ที่เราเรียกติดป้ายไว้ข้างหน้าว่าเป็นสถาน ทางศาสนสถานก็ตามนะคะแต่บรรยากาศในคริสตจักรนะคะโดยเฉพาะใน JAISAMARN PHETKASEM11 เหล่านี้นะคะเราเป็นบรรยากาศแบบครอบครัว เป็นบ้านหลังที่สองเป็นบ้านของหลายหลายคนที่ไม่มีบ้านด้วยนะคะและข้าพเจ้าก็มาคิดใคร่ครวญนะคะว่าในจริงๆคริสตจักร JAISAMARN PHETKASEM11 แห่งนี้ก่อตั้งมาเป็นเวลาสิบหกปีได้นะคะเกือบยี่สิบปีละ นะคะ ตอนที่พระเจ้าทรงเรียกให้ข้าพเจ้าออกมาบุกเบิกก่อตั้งคริสตจักรนะคะแยกตัวออกมาจากก็เรียกว่า Congregation Church ของ JAISAMARN ซอยหกนะคะมาเป็นจาก JAISAMARN ซอยสิบเอ็ดมาเป็น JAISAMARN PHETKASEM11 นะคะเป็นคริสตจักรที่เลี้ยงดูตัวเองได้ ตอนนั้นก็มีอาจารย์ดอกเตอร์โจเซฟโอโซวานะคะก็เคียงบ่าเคียงไหล่กับข้าพเจ้านะมาเมืองไทยที่ไรก็ให้ นะเป็นที่ปรึกษาของเราและท่านก็พยากรณ์แล้วก็เผยพระวจนะว่า JAISAMARN PHETKASEM11 นี้จะไม่เหมือนแม่ นะโบสถ์แม่ที่เราออกมาตอนนั้นข้าพเจ้าก็มักจะพูดกับสมาชิกหลายหลายคนนะคะโดยเฉพาะใน บรรดาผู้นำของเรานะคะหลายรุ่นและเปลี่ยนไปเยอะนะ <coughs> ก็พูดกับเขาว่า เราพระเจ้าให้เราออกมานะอยู่ที่ฝั่งธนบุรีเนี่ยสี่แยกท่าพระนี่นะคะ พระเจ้ามีพิมพ์เขียว นะพอพูดถึงพิมพ์เขียวเนี่ยนะคะนั่นก็คือข้าพเจ้าใช้เรียกแทนคำว่านิมิตนะคะความจริงพระเจ้าให้นิมิตกับข้าพเจ้าในการบุกเบิกตั้งคริสตจักรแห่งนี้ พระเจ้าให้พิมพ์เขียวที่ ข้าพเจ้าก็ตอนนั้นยังไม่ชัดเจนก็มักจะพูดกับผู้นำว่าเราต้องค้นหาให้เจอว่าพิมพ์เขียวของพระเจ้าคืออะไร นะจากการที่เราล้มลุกคลุกคลานแล้วก็เติบโตขยายงานของพระเจ้าแล้วก็เติบโตเป็นบ้านเป็นคริสตจักรของพระเจ้าแล้วก็มีบรรยากาศแบบครอบครัวของพระเจ้า เป็นแม้เราจะไม่มีสถานที่ของตัวเราเองนะคะเราเช่ามาตลอดแม้กระทั่งปัจจุบันเราก็ยังเช่าสถานที่แต่ว่าสถานที่ที่เราเช่าปัจจุบันเราสามารถปรับปรุงทำอะไรหลายอย่างเหมือนเป็นบ้านของเรานะคะขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าประทานเจ้าของสถานที่ที่อนุญาตให้เราทำได้ นะแล้วก็เจ้าของสถานที่เองเขาก็ยังพูดว่าเราทำได้ดีกว่าเขาอีกเราปรับปรุงสถานที่แห่งนี้นะคะและให้เป็นบรรยากาศของเหมือนกับบ้าน จริงๆนะพี่น้องที่มาเยี่ยมเยียนคริสตจักรก็จะเห็นว่าสไตล์การตกแต่งสไตล์การปรับปรุงถึงสองครั้งนะคะออกมานี่เป็นครั้งที่สามที่เราปรับปรุงทางด้านดาดฟ้าด้วยมีห้องพักมี shelter ที่คนจะได้มาพักเป็น blessing home หรือบ้านพระพรสามนะคะเรามีสามบ้านพระพรนะคะรองรับสมาชิกและก็รองรับงานพันธกิจของคริสตจักรด้วย นะคะ นั่นก็คือสิ่งที่เราเริ่มมีความชัดเจนในพิมพ์เขียวที่พระเจ้า มอบไว้ให้กับ JAISAMARN PHETKASEM11 แห่งนี้ นะคะแล้วก็ในพิมพ์เขียวเนี้ยตอนแรกๆเราก็ ไม่ชัดเจนนะคะเราเจอกับปัญหาบางอย่างเช่น การชักชวนให้ไปอยู่ ไปคริสตจักรอื่นนะคะแล้วก็มีสมาชิกก็ไปที่อื่นจริงๆนะคะแต่พอไปได้สักพักหนึ่งเขาก็กลับมาบอกว่าเขารู้สึกว่ามันไม่เหมือนที่นี่นะคะและตอนที่เขาไปเนี่ยข้าพเจ้าก็พูดกับทีมผู้นำว่าอาจจะเป็นเพราะเราไม่มีเสน่ห์ดึงดูดคนเหล่านี้มั้งนะคะเราต้องทำตัวให้มีเสน่ห์ตอนนั้นข้าพเจ้าเข้าใจเป็นเรื่องของความเป็นเจ้าสาวของพระคริสต์นะคะข้าพเจ้าก็แบ่งปันน่าเชื่อถือนั่นก็คือการทรงสถิตของพระเจ้าท่ามกลางพวกเราเวลาเรามารวมตัวกัน ข้าพเจ้าได้ยินหลายหลายคนที่มาเยี่ยมเยียนเราเขารู้สึกว่าอบอุ่น เขาสัมผัสพระเจ้าอยู่ด้วยกับเราขอบคุณพระเจ้านะคะแล้วก็นี่คือสิ่งที่เราก็ไม่ใช่เพราะว่าเราเด่นหรือดีกว่าใครนะคะแต่ข้าพเจ้าเชื่อในว่ามันมีอะไรบางอย่างที่พระเจ้าสำแดงการทรงสถิตของพระองค์และเมื่อข้าพเจ้าใคร่ครวญเรื่องนี้นั่นก็คือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในบ้านหลังนี้การอยู่ด้วยกันความสัมพันธ์ต่อกันและกันเราอาจจะมีบางอย่างที่ขัดแย้งกันนะคะเหมือนลิ้นกับฟันเราอาจจะมีบางอย่างที่เราชอบไม่เหมือนกันเราอาจจะมีบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันแตกต่างกันนะคะแต่เราก็ยังคงทำไมคะ รักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเอาไว้เรายังให้เกียรติต่อกันและกันเรายังให้เกียรติต่อผู้เล็กน้อยและเรายังให้เกียรติผู้ที่เป็นผู้นำของเราด้วย ขอบคุณพระเจ้าและข้าพเจ้าเชื่อในว่าสปิริตอันนี้แหละเป็นสปิริตของใจสมานแม่ นะที่เรามีมาตั้งแต่ต้นนะคะเรารับถ่ายทอดมาวันนี้เรายังมีความเป็น JAISAMARN อยู่นะคะแม้อาจารย์สว่าจะบอกว่าไม่เหมือนแม่นะรูปแบบจะไม่เหมือนแม่แต่ข้าพเจ้ารู้สึกว่าสปิริตของเราเหมือนกันนะคะนะแล้วก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราได้ยังคงใช้ชื่อ JAISAMARN นะ มีนามสกุลเพชรเกษมสิบเอ็ดอันนี้ขึ้นมาข้าพเจ้าเชื่อแน่ว่าพระเจ้าก็ยังคงให้บ้านหลังนี้ชื่อ JAISAMARN PHETKASEM สิบเอ็ด นะคะและเป็นสปิริตของการที่เรารักษาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเอาไว้นี้พระเจ้าทรงบังคับบัญชาพระพรกับพระองค์เหนือความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในหนังสือสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบสามนะคะแล้วก็นั่นคือสิ่งที่อยากจะให้พี่น้องได้มีความชื่นใจ ที่ท่านเป็น สมาชิกของบ้านหลังนี้นะคะแต่ก็อยากจะพูดกับเราเมื่อพูดถึงคำว่าบ้านหลังนี้แน่นอนว่าเราไม่ใช่มาแค่ มานมัสการพระเจ้าด้วยกันกินข้าวด้วยกันคุยกันอะไรเท่านั้นแต่เราจะมาทำให้บ้านหลังนี้มีเขาเรียกว่ามีสมาชิกของบ้านเพิ่มมากขึ้นเอเมนนะคะพี่น้องนั่นหมายความว่าเรามีพันธกิจต่างๆนะคะสมาชิกของบ้านหลังนี้จะมีทั้งเด็กตัวเล็กๆนะวัยรุ่นหนุ่มสาวแล้วก็คนสูงวัยด้วยนะคะตอนนี้งานของพันธกิจเด็กของเราก็ได้ทำให้เด็กรู้สึกว่า นี่คือบ้านของเขานะคะหลังจากที่เราทำค่ายคอมมานโดที่ผ่านมาไม่นานนี้นะคะเด็กๆเนี่ยกระตือร้นมาโบสถ์กันมากเลยแล้วก็งานของ ซี ซี Plus เราก็กำลังเกิดผลด้วยนะการ ซี ซี Plus กำลังเข้มข้นนะงาน ซี ซี Plus เป็นงานเรื่องการให้ทุนการศึกษากับเด็กนะคะเราเข้มงวดขึ้นแล้วก็เด็กมีวินัยขึ้นเชื่อฟังนะคะเราได้เห็นว่า บ้านหลังนี้กำลังมีลูกหลานของเรากำลังเติบโตขึ้นในทางของพระเจ้าเราเป็นพันธกิจเด็กเราไม่ใช่คริสตจักรเด็กอีกต่อไปนะคะเราเป็นคริสตจักรเดียวกันหมดไม่มีแยกแล้วจะไม่มีคริสตจักรวัยรุ่นหนุ่มสาวจะไม่มีการแยกกลุ่มอีกแล้วนะคะแต่ว่าเรามีกลุ่มเซลล์ไหมมี นะเพราะว่าทำไมคะข้าพเจ้าคิดถึงคำคำหนึ่งที่อาจารย์ประยูรเคยพูดบอกว่าการแบ่งกลุ่มไม่ได้ไม่ใช่ความแตกแยกแต่เป็นการสร้างความแน่ใจว่าทุกคนได้รับการดูแลใส่ใจอย่างทั่วถึงข้าพเจ้าเห็นด้วยกับคำนี้นั่นคือวิถีที่เรากำลังจัดการบริหารความเป็นบ้านหลังนี้ให้ทุกคนสมาชิกทุกคนทุกเพศทุกวัย เป็นส่วนหนึ่งเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันแล้วก็กำลังไปในทิศทางเดียวกัน นะคะก็อยากจะหนุนใจพี่น้องที่เป็นสมาชิกของบ้านหลังนี้นะคะว่าท่านยังสามารถทำอะไรได้หลายอย่างในการที่จะรับใช้ด้วยกันนะในการที่เราจะ ทำภารกิจอะไรบางอย่างภารกิจเป็นเหมือนประตูที่เราเปิดให้คนข้างนอกได้เข้ามาในช่องทางนั้นเข้ามาในบ้านหลังนี้และสัมผัสการทรงสถิตของพระเจ้าสัมผัสถึงความอบอุ่นความสุขใจความไว้วางใจความ สันติสุขและการทรงสถิตของพระเจ้าความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะเรามีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันแต่ไม่จำเป็นที่เราจะต้องใส่เสื้อยืดสีเดียวกันนะคะไม่จำเป็นที่เราจะต้องเอ่อทำอะไรเหมือนกันนะคะและไม่จำเป็นที่เราจะต้องคล้อยตามกัน นะในความเป็นสไตล์ของแต่ละคน นะคะในพันธกิจเด็กก็จะพูดกับทีมนะคะตอนนี้เรามีทีมอยู่สามทีมในพันธกิจเด็กว่าทุกคนก็จะสังเกตแล้วมีสไตล์ของเขาเพราะฉะนั้นข้าพเจ้าให้อิสระเลยที่คุณจะนะแต่ละอาทิตย์เวียนกันขึ้นมาทำงานพันธกิจเด็กสอนเด็กนำเด็กในสไตล์ของแต่ละคน นะคะเพราะว่าเด็กจะได้รู้สึกไม่เบื่อด้วยนะวันนี้ก็เป็นคุณครูอีกคนหนึ่งนะผู้นำมานำรายการของเขานี่ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อยากจะให้เราได้เห็นว่านี่คือมิติใหม่ของงานที่เรากำลังเปิดประตูให้กับเด็กๆของเรานะคะมา เข้าสู่ประตูเราได้เห็นพันธกิจเด็กได้ทำให้เด็กชักชวนคนอื่นเข้ามาในโบสถ์ด้วยเขารู้สึกว่าเขาอยากเขาอยากให้เพื่อนของเขามาเขาอยากให้ญาติของเขามาได้เห็นว่าเขามีความสุขใจอบอุ่นใจกับบรรยากาศนี้อย่างไรก็เราเชื่อในว่าไม่ใช่แค่งานของเด็กอย่างเดียวนะคะงานของกลุ่มเซลล์นะคะงานของกลุ่มตามวัยหรือกลุ่มอะไรก็ตามที่พี่น้องรวมตัวกันอยู่แล้วก็จะเป็นสอง สาม สี่คนแล้วแต่นะคะคุณ ควรจะยะน่าจะเรียนแบบแล้วก็เรียนรู้งานของเด็กๆว่า ความเป็นส่วนหนึ่งในบ้านหลังนี้มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากอวด <laughs> อยากชักชวนคนมาบอกมาชิมบรรยากาศบ้านหลังนี้ว่า เขาจะไม่เจอแบบนี้ที่ไหน นะมันมีความอบอุ่นใจมีความสุขใจมีสันติสุขแล้วก็มีการทรงสถิตของพระเจ้าเป็นที่ที่น่าไว้วางใจได้ด้วยเอเมนนะคะนั้นบ้านหลังนี้อยากให้เรานั้นได้ จารึกหรือบันทึกไว้ในจิตใจของเราเลยว่านี่คือ ที่ที่พระเจ้าทรงวางแผนไว้ให้เราอยู่ไม่ใช่บังเอิญเลยไม่ใช่อุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นแต่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้าให้เรามาอยู่ในบ้านหลังนี้อย่างที่พระเจ้าบอกพี่น้องตั้งแต่ต้นแล้วว่าที่มาที่ไปของคริสตจักรแห่งนี้นะคะอยู่ภายใต้การทรงนำของพระเจ้าการ กำหนดของพระเจ้าการประทานนิมิตของพระเจ้าการทรงเจิมของพระเจ้าดังนั้นเนี่ยเราจึงดำรงอยู่มาอย่างยาวนานนะคะแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาไม่นานนี้เราจะเจอ อะไรบางอย่างที่มาท้าทายความเป็นบ้านหลังนี้นะคะแต่บ้านหลังนี้ไม่พัง <laughs> เราก็ได้เห็นนะคะบ้านหลังนี้ยังคงอยู่แล้วก็แข็งแรงขึ้นเพราะเรามีเสาหลักเรามีบ้านหลังนี้ถูกสร้างขึ้นบนศิลาคือพระเยซูคริสต์เจ้า นะคะนั้นขอบคุณพระเจ้าวันนี้ได้แบ่งปันเรื่องเกี่ยวกับบ้านหลังนี้หนุนใจเราว่าจงภูมิใจและดีใจเถิดเราไม่ใช่คนไร้บ้าน มีบ้านเราไม่ใช่โฮมเลสนะคะเป็นคนไร้บ้านเรามีบ้านแล้วก็บ้านหลังนี้อบอุ่นและบ้านหลังนี้มีการทรงสถิตของพระเจ้าแล้วก็บ้านหลังนี้กำลังให้พวกเราได้มีบทบาทมีส่วนในการที่เราจะออกมาร่วมกันรับใช้ทำอะไรบางอย่างขึ้นมานะคะบางคนอาจจะเป็นนักร้องบางคนอาจจะเป็นนักดนตรีบางคนอาจจะเป็น ทีมนมัสการนะคะบางคนอาจจะอยู่ในกลุ่มเซลล์บางคนอาจจะเป็นปฏิคมบางคนอาจจะทำเรื่องอาหารบางคนอาจจะทำเรื่องต้อนรับ บางคนอาจจะทำความสะอาดบางหลายคนนะคะนี่คือความเป็นบ้านบรรยากาศของบ้านนะคะที่บ้านหลังนี้เราได้เห็นว่าพระเจ้าทรงมีคนของพระองค์เสมอเข้ามานะคะบ้านหลังนี้นะเป็นที่ที่ อยู่มั่นคงและก็ถูกสถาปนาไว้โดยพระเจ้านะคะก็ฝากไว้ให้พี่น้องอธิษฐานเผื่อบ้านหลังนี้อธิษฐานที่ตัวท่านเองที่เป็นส่วนหนึ่งของบ้านหลังนี้จะรู้สึกว่าท่าน อยู่ที่นี่มีพื้นที่นะคะมีสเปซเนี่ยเป็นที่ของตัวท่านเองด้วยนะคะและนี่คือความเป็นบ้านจริงๆ นะไม่เราไม่ใช่ส่วนเกินของบ้านนะคะเรามีพื้นที่ของที่นี่ แล้วก็อยู่ในการทรงสถิตของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงอวยพระพรพี่น้องทุกคนค่ะ
จากวันวานที่ผ่านมา จดและจำในพระคุณ ที่พระองค์ทรงเมตตา ให้เราได้มีบ้านนี้ร่วมกันให้เราดูแลซึ่งกันและกัน รวมใจเป็นน้ำเป็นหนึ่งเดียวกัน อยู่ที่ไหนไม่อุ่นใจ เท่าอยู่ในพระองค์ ผู้ทรงนำพาพวกเรา หากมีใครที่สิ้นหวังและหากมีใครที่หลงทางให้เข้ามาพักในบ้านพระองค์ แม้เวลา ได้ล่วงเลยมา ความรักพระองค์ที่มีเรามันคงไม่ เคยเปลี่ยนแปลง จากนี้สัญญาว่าจะรับใช้ จะให้พระองค์ทั้งกายและใจ สุดตัวสุดใจกำลังที่มี บ้านนี้พระองค์ประทานให้ไว้ เราจะรักษาดังดวงใจ ให้สมกับที่พระองค์รักเรา ทุกคน